สวัสดีครับพี่ต้อย
สวัสดีค่ะ
รับรถกลับเรียบร้อย
เรียบร้อย
กับพี่หนุ่มด้วยวันนี้มารับFord EcoSport นะ
ใช่ค่ะ
รถสวยเนาะ
สวยค่ะ
โอ้โหโอเค จบกันสวยไปเรียบร้อยนะครับใช้เรื่องมีความสุขพี่ต้อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
เดินทางปลอดภัยพี่หนุ่มสวัสดี
ถูกใจมากค่ะถูกใจมาก
ที่นี่บริการดีนะ
ค่ะโอ้โห
เยี่ยมครับ
เลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
บริการให้ร้อยเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณครับสวัสดีครับ พักผ่อนนะ เดี๋ยววันไหนไปดิ้งอีก
โอเค
น่ารักมาก ๆ คุณบี วันนี้เราจบ Ford EcoSport
ค่ะ
นะครับ มือเดียวป้ายแดงรถแสนโลเลยมั้ง สุดยอดเลยนะสวยมาก ๆ เลยเนาะ ส้มจี๊ดของเรา
เราไปแล้วบ๊ายบาย
แหม่น่ารักมากๆครับจริง ๆ แล้วพี่หนุ่มเนี่ยนะครับ แล้วก็พี่ต้อยเนี่ยนะครับ มาซื้อรถกับเราหลายคันแล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็มาขายด้วย
ขายด้วย
ฝากขายด้วยชอบมาก
บริการที่
เราบริการแบบประทับใจหายห่วงนะครับแล้วนี่ครับเข้ามาใหม่เพื่อนๆ Honda CRV นะคันนี้สวยมากๆปี2008เงาวิบแวบนะครับ ทะเบียน 1977 ด้วย ทะเบียนเดิมมือเดียวป้ายแดงนะ ไม่เคยแก๊สน้ำมันล้วนนะครับ สวยจริงๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวมารอชมกัน อ่ะเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยฮะ ใช้รถอย่างมีความสุขครับ แม่น่ารักจริง ส้มจี๊ดของเราแสนกว่าบาทเพื่อนๆ ปี 18 นะ คุณบี ไม่แสนโลแสนกว่าบาท โอ้โห แม่เจ้าโว้ยโหยสุดยอดนะอ่ะเดี๋ยวฝ่ายเซียวีไว้ด้วยนะครับ เจอต่อยพี่หน้าสวัสดีจ้ะ